Vision คืออะไร ถ้าแปลกันแบบง่ายๆ Vision ก็คือภาพแห่งอนาคตที่ทุกคนอยากจะไปเป็น แต่ถ้าจะแปลให้เกิดความเข้าใจได้มากขึ้นกว่านั้น ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังว่า Vision ไม่ใช่อะไรดีกว่านะครับ ถ้าสภาพแวดล้อมทางธุรกิจไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ การทำธุรกิจก็คงจะเป็นเรื่องง่าย ก็เพียงแต่ทำสิ่งเดิมให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่วันนี้คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมทางธุรกิจนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มี disruption เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มี crisis เกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ ดังนั้นวันนี้ครับเราต้องการผู้นำนะครับที่นอกจากจะเป็นนักกลยุทธ์แล้ว ยังต้องเป็นนักกลยุทธ์ผู้มีวิสัยทัศน์ได้ด้วยครับเป็นคนที่กำหนดวิสัยทัศน์กำหนดเป้าหมายขององค์กร เพื่อเปลี่ยนทิศทางขององค์กรเพื่อไปสู่อนาคตที่ดีกว่า องค์กรก็คือการรวมกลุ่มของมนุษย์ครับ และการที่มนุษย์จะขับเคลื่อนตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้นั้น มนุษย์จำเป็นต้องมีพลังนะครับ พลังมาจากอะไรครับ พลังมาจากความคาดหวังและความฝัน สังเกตไหมครับ เวลาที่เราตื่นขึ้นมาตอนเช้า เราหมดแรงเป็นเพราะอะไรครับ เรารู้สึกว่าเราไม่มีความฝันเราอยากนอนเฉยๆต่อไป เราหมดพลังนะครับ ดังนั้น vision จึงเป็นเครื่องมือด้านการจัดการที่สำคัญมากครับ เพราะจะช่วยให้คนในองค์กรเนี่ยมีพลังเดินตามความฝัน และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นครับ คือช่วยให้ทุกคนเนี่ยเคลื่อนตัวไปในทิศทางเดียวกัน มีโฟกัสของพลังที่เขากำลังเดินทางต่อไป เพื่อให้ประสบความสำเร็จได้มากที่สุดตามความฝันที่เขาตั้งไว้นั่นเอง vision คืออะไรถ้าแปลกันแบบง่ายๆ vision ก็คือภาพแห่งอนาคตที่ทุกคนอยากจะไปเป็น คนในองค์กรอยากไปเป็นร่วมกันนะครับ แต่ถ้าจะแปลให้เกิดความเข้าใจได้มากขึ้นกว่านั้น ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังว่า vision ไม่ใช่อะไรดีกว่านะครับ หนึ่งในความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นเยอะมากก็คือ vision คือ aspiration ของผู้บริหารนะครับ ผู้บริหารนะครับมีประสบการณ์เยอะมาก และอาจจะอยากให้องค์กรเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถ้าปราศจากการสแกนสิ่งแวดล้อมว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรทำและอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ aspiration นั้นก็อาจจะไม่ใช่ vision ที่ดีก็ได้ และนอกจากนั้นครับ vision ไม่ใช่ projection ของ baseline นะครับ ไม่ใช่เอาอดีตลากเส้นตรงต่อไปยังปัจจุบัน และลากเส้นตรงต่อไปยังอนาคต เพราะว่าอนาคตนั้นไม่ได้เกิดจากการที่เราลากเส้นจากอดีตมาสู่ปัจจุบันและไปสู่อนาคต เพราะว่ามันยังมีการเปลี่ยนแปลงมากมายที่เข้ามาทำให้เส้นทางเส้นนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ยังไม่นับถึง disruption นะครับ ที่บางคนใช้คำว่า discontinuity อดีตไม่จำเป็นต้องนำไปสู่อนาคตเสมอไป ถ้ามีใครบางคนสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา เพื่อเปลี่ยนทิศทางของอนาคตนั้น และคนคนนั้นก็อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ครับ เพราะการกระทำของพวกเราทุกคนก็มีผลต่ออนาคตที่จะเกิดขึ้นอยู่ทั้งสิ้น ดังนั้นอนาคตมีความเป็นไปได้หลายประการครับ Vision จึงเป็นภาพแห่งอนาคตที่เราได้พิจารณาอย่างถ่องแท้แล้วว่ามีอะไรที่เป็นไปได้ และเราได้เลือกที่จะสร้างให้เป็นอนาคตของเรา เนื่องจาก Vision เป็นเรื่องของอนาคต การที่เราจะกำหนดอนาคตของตัวเราเองได้นั้น เราต้องเข้าใจการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นที่มีความชัดเจน มี evidence และมีทิศทาง เราเรียกมันว่าเทรนด์ครับ เพราะถ้าเราเกาะตามเทรนด์แต่เพียงอย่างเดียว เราก็อยู่ในโหมดที่เรียกว่า reactive mode นั่นเอง ซึ่งนั่นหมายความว่าเรากำลังปล่อยให้เทรนด์เป็นตัวกำหนดอนาคตของเรา ซึ่งอาจจะไม่แตกต่างกับคู่แข่งของเราเลยก็ได้ ซึ่งนั่นไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีเลยครับ ดังนั้นนะครับเราศึกษาเทรนด์เพื่อให้เห็นว่าเทรนด์จะพาเราไปไหน แต่ขณะเดียวกันเรื่องที่สองที่เราก็ต้องศึกษาเช่นกัน คือเรื่องของคำว่า uncertainty เวลาเราคุยกันคำว่า uncertainty หลายๆคนอาจจะไม่นึกถึงเรื่องของความเสี่ยงครับ โดยทั่วไปมนุษย์ไม่ชอบ uncertainty ครับ เพราะทำให้เราไม่มั่นใจได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันทำให้เราเกิดความกลัว แต่ขณะเดียวกันครับ uncertainty มีข้อดีครับ เพราะนั่นกำลังบอกเราว่าเราสามารถเชฟอนาคตให้เป็นอย่างที่เราต้องการได้ ทุกคนนึกภาพสิครับว่าถ้าเกิดอนาคตเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้ว และไม่มีใครเปลี่ยนได้ ชีวิตพวกเราก็เหมือนแค่เดินทางไปสู่จุดนั้น และไม่มีความตื่นเต้น และเราไม่สามารถ in control กับชีวิตได้นั่นเอง ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจเรื่องเทรนด์เราเข้าใจเรื่อง uncertainty เอาสองเรื่องนี้แหละครับมาประกบกัน เราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า possibility ครับ คืออะไรบ้างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต แต่มันจะเกิดหรือไม่เกิด มันอยู่ที่ว่าเราจะสร้างมันหรือไม่นะครับ ดังนั้นเมื่อเห็น possible scenario ทั้งหมดแล้ว เราก็มาคุยกันครับว่า อะไรคือสิ่งที่เราอยากเป็น อะไรคืออนาคตที่นำมาซึ่งความสำเร็จทางธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติบโต หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยั่งยืน แล้วปักหมุดตรงนั้นแหละครับ ให้เป็นวิสัยทัศน์ของเรา จากนั้นจึงกำหนดกลยุทธ์ที่จะไปสู่วิสัยทัศน์นั่นครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเก่งเรื่องของกลยุทธ์ ผมขอแนะนำ Strategy Essential Plus Application แอปพลิเคชันที่บรรจุองค์ความรู้ที่กลั่นมาจากประสบการณ์ของผมกว่า ยี่สิบ ปี ที่จะทำให้ท่านเข้าใจแก่นของกลยุทธ์ และสามารถนำไปใช้ได้จริงครับ ผมออกแบบด้วยคอนเซปต์ที่ว่า accessible and affordable for all นะครับ accessible หมายความว่าผมทำเป็น mobile app ครับ ซึ่งมีทั้ง iOS และ Android ส่วน affordable หมายความว่าราคานั้นต้องไม่เป็นประเด็นครับ โดยราคาเริ่มต้นเพียงวันละ หนึ่ง บาทเท่านั้นเอง ท่านจะสามารถเข้าสู่ คอนเทนต์ที่เป็น Exclusive Content ที่ผมไม่ได้เผยแพร่ในที่ใดนอกเหนือจากแอปพลิเคชันแห่งนี้ เพราะกลยุทธ์เป็นเรื่องสำคัญ และการทำกลยุทธ์ได้ดีต้องเข้าใจวิธีคิดแบบนักกลยุทธ์ครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสมัครแอปพลิเคชันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ